ครับสวัสดีครับ วันนี้มีชุดสปริงมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะ จริงๆชุดสปริงชุดนี้นี่ก็ รีวิวค่อนข้างบ่อยนะครับ เพราะว่า เป็น สปริงที่ นุ่มนวลนะครับ แล้วก็สามารถที่จะขับขี่ได้ดีนะครับ แล้วก็ราคาไม่ได้แพงเกินเกินไปนะครับ ประกอบกับ Honda Forza สามร้อยห้าสิบ เป็นรถที่ขายดีมากนะครับ ก็มีเพื่อนๆให้ความสนใจนะสั่งซื้อแล้วก็นำรถเข้ามาติดตั้งกันนะครับ สปริง Ohlins ดียังไงนะครับ ก็ มีสปริงมาให้ สอง ชุดนะครับ เป็นค่า K พิเศษนะครับสำหรับผู้ชายที่มี body ค่อนข้างใหญ่เนี่ย บอกเลยว่าเหมาะมากนะครับ แล้วก็มีชุด ฝา top cap นะครับ ที่สามารถที่จะปรับค่าค่า sag ได้นะครับ ก็จะเพิ่ม ค่าความแข็งของสปริงเพิ่มขึ้นได้อีกให้มันเหมาะสมกับน้ำหนักนะครับ ตัวนี้ก็ รับประกัน สอง ปีจากโรงงานนะครับ แต่ว่าสปริงจริงแล้วมันก็มันก็ไม่ได้เสียหรอกนะครับ ถ้าไม่ใช่เป็นพวกสปริงลงกลึงที่แบบว่าตั้งค่ามามั่วๆนะครับ แล้วก็วัสดุไม่ค่อยดีนะกระแทกกระแทกหน่อยก็จะ ออกอาการคดนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มี body ค่อนข้างใหญ่ก็ สนใจก็สั่งซื้อได้นะครับ สินค้าก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ถ้าได้รับการปรับเซตที่ถูกต้องนะครับ ใช้น้ำมันของ Ohlins นะครับ ก็จะมีความเหมาะสมที่จะใช้งานในสปริง Ohlins นะ แล้วก็น้ำมันของ Ohlins นะครับ เราก็จะมีสต็อกไว้เลยนะครับ ถ้าไป <coughs> ตามร้านอื่นๆนะครับ บางทีก็จะมั่วๆนะ อาจจะโดนน้ำมันไฮดรอลิกนะครับทำให้การ หล่อลื่นแล้วก็ความนุ่มมันผิดเพี้ยนไปนะครับ เราก็ต้องใช้สปริงแล้วก็ใช้ น้ำมันให้มันสอดคล้องกันนะครับ ยุคนี้ สองพันยี่สิบห้า แล้วนะฮะเราก็ไม่ควรที่จะไปใช้ น้ำมันในยุค แปดสิบ นะครับ ยิ่งมันไม่ได้ ตรงสเปคกับผู้ผลิตที่เขาแนะนำก็ไม่ควรใช้นะครับ ความนุ่มความอะไรมันก็ไม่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 ได้เท่ากับน้ำมันโช้คนะครับ ก็เข้ามาที่ช็อปของเรานะแล้วก็มีบริการติดตั้งให้ด้วยนะครับ สนใจก็แวะเข้ามานะสอบถามได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้ครับ รีวิวสปริง Ohlins นะครับ ตรงรุ่นนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ